มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผม อันนี้เป็นเกม สิบ นาทีนะครับ พบกับคุณ อะไรเนี่ย คินปกรณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวหาแว่นใส่ก่อนนะ อืม คุณคิน คินณปกรณ์นะ อ๋อ แต้มพันห้านะครับ คุณคินณปกรณ์น่าจะ หมาหมากม้าโยงขวาเหมือนกับเรานะ แล้วก็ม้าโยงขวานะครับ <coughs> อ่า เดินสเต็ปเดียวกันเลยนะ ประมาทไม่ได้นะครับ ขึ้นละ หมากขาวที่จะจะได้เปิดเกมก่อนนะ เพราะว่า ได้เดินก่อน จะเข้าทำก่อนนะครับ แล้วแต่ครับ บางคนก็อาจจะ ตั้งรับ แล้วแต่จังหวะนะ จริงๆแต้มนี้ก็ไม่ค่อย จะอยากจะเล่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเจอคนที่เขาเคยถอดหมากมาเนี่ย หมากนี่ก็จะไม่ ไม่ได้เปรียบอะไรเขาเท่าไหร่นะ เนี่ยเราเสียโคนไปตัวนึงไง ประเด็นคือ เราต้องดึงกลับมานะ อืม แล้วเราก็อย่างนี้ครับ กดไว้ เสร็จแล้วก็อย่างนี้ต่อเลยครับ กันโคนไว้ก่อนนะ กันโคนกันม้า เขาแทงอยู่แล้วครับ ดูทรงยังไงก็แทง แล้วแต่เราไม่สนใจครับ ให้กินไปเลย เรา แลกไปเลยครับ ก็กินอีกครับ อืม เขาต่อโคนทางนี้นะ นี่เราเดินนี่ไป ให้เขาต่อมา เราเอาม้ากินนะ เดี๋ยวเขากิน อึ๊บทำไมล่ะม้าไม่ไปเดินไม่ออกเลยนะพูดถึงเดี๋ยวเขากินนี่ปุ๊บค่อยๆได้กิน อืมเนี่ยครับเขาก็จะกินแลกมาแลกเรือแล้วเขาก็จะได้กินเบี้ยตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราก็เอา มาขุนมาติด เบี้ย นะนั่นแหละสุดตามนั่นเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็ลุกไปก่อน เสร็จแล้วก็เราก็กินเบี้ยริมนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาคงเอาเรือลุก เอาเรือลุกเราก็เอามาปิด นะฮะถ้าขึ้นมาแบบนี้ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ครับ เราลุกกินม้าเลยได้ไหมเดี๋ยวถ้าไปถ้าไปไปอย่างนี้ก่อนเนี่ย เอาขึ้นมาจนนะครับถ้าถ้าถ้าอย่างนี้นะครับ ตอนแรกก็ นี่ผมก็มองไม่เห็นนะไม่ได้คิดไกลขนาดนั้น นะครับเนี่ย แล้วว่าจะลุกกินมาเขาไง อืม เราถอยม้ากลับมาลุกนี่จนแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับ นะครับผมจบนะครับโอเคครับผม